สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินในวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลแนวทาง แอดญ้ออินเตอร์ต่อด้วยเลขปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะพี่น้องก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของ มิสเตอร์บอลกันก่อนเลยซึ่งผลงานก็ย้อนหลังไป2งวดนะจ๊ะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่16มิถุนายนเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวล่าง92 2ตัวล่างต่อด้วย2ตัวบน7007เนาะจ้ะสำหรับงวดวันที่16มิถุนายนแล้วก็มางวดล่าสุดเนาะจ้ะ1กรกฎาคมเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ17แล้วก็2ตัวล่างคือกันเนาะจ้ะ1661เนาะพี่น้องแนวทาง S Mr. Ball ให้เข้ามาแล้ว2งวดติดเนาะจ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะงวดประจำวันที่16กรกฎาคมซึ่ง S Mr. Ball เพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะรัฐบาลไทยซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุด2ตัวบนล่างนะจ๊ะที่เพิ่นให้ก็คือ93 94 69 79 70และ72เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง S Mr. Ball ให้เขามาแล้ว2งวดติดก็ตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเบิ่งแล้วก็แคปไปเบิ่งเนาะจ้ะจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะผู้ใดแคปบ่เป็นก็จดไว้เบิ่งเนาะจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery 93 94 69 79 70แล้วก็72เอาไว้เทียบตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์เนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กรกฎาคมซึ่งชุดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลัก8กับหลัก6วิ่ง6เด้อพี่น้องชุด3ตัวที่ให้ก็คือ684และ685 2ตัวบนก็คือ84 85และ86ตัวเด่นบนหลัก8กับหลัก6เด้อพี่น้องวิ่งหลัก6ชุด3ตัว684และ685ต่อเดียวแนวทาง2ตัวบน84 85และ86เด้อพี่น้อง มาต่อกันที่แนวทาง2ตัวล่างเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก2กับหลัก8ให้วิ่งที่หลัก2 ชุด 2 ตัวล่างก็มี 26 28 และ 68เด้อจ้า แนวทางแอดญ้ออินเตอร์ เด่น 2หลัก เด่นล่างหลัก 2 ก็หลัก 8 วิ่ง 2 26 28 และ 68 ต่อด้วยชุดฟันบนเม็ดเดียว 684 84 ล่าง 28เด้อพี่น้องเด้อ แนวทางแอดญ้ออินเตอร์ ฟันบน 684 กับ 84 ฟันล่าง 28 82เด้อพี่น้องเด้อ แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery เด้อพี่น้อง มักก็แคปไปเบิ่งคันบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางเลขปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะจ้ะ ซึ่งตัวเลขก็คือ 1025 แอดมินเนี่ยเป็น 1025เนาะพี่น้อง แล้วก็จับคู่ให้พี่น้องเนาะจ้ะจับคู่ได้102 แล้วก็ 025 ต่อด้วยชุด2ตัว25 แล้วก็ 02 พี่น้องแนมเห็นเป็นตัวไหนก็ไปลองจับคู่เบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขปฏิทินหลวงปู่สวง 16 กรกฎาคม 1025 จับคู่เอาตามใจมักเลยพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า